ในขณะที่กาอาระยังคงระลึกถึงยาชามารุ เขาจำความพ่ายแพ้ของยาชามารุได้ และพยายามระเบิดฆ่าตัวตาย ยาชามารุบอกเขาว่าคาเซคังเงะรุ่นที่สี่พ่อของกาอาระสั่งให้เขาฆ่ากาอาระ แม้ว่าเขาจะปฏิเสธคำสั่งนั้นได้ แต่เขาต้องการฆ่ากาอาระ เพราะเขาเกลียดกาอาระที่เป็นต้นเหตุให้พี่สาวของเขาต้องตาย จากนั้นยาชามารุก็เปิดปลอกกันสะเก็ดไฟ และเผยเห็นป้ายติดระเบิดบนลำตัว ซึ่งจุดชนวนระเบิดเอาไว้แล้ว แม้ว่ากาอาระจะรอดชีวิตจากแรงระเบิดได้ แต่กาอาระก็สูญเสียคนเดียวที่เขาคิดว่าเคยดูแลเขา ผู้ซึ่งเปิดเผยว่าไม่เคยรักกาอาระเลย จากจุดนั้นกาอาระเริ่มรักและห่วงใยแต่ตัวเอง และเริ่มใช้ชีวิตด้วยการฆ่าผู้อื่น โดยเชื่อว่านั่นคือวิถีการดำรงอยู่ของกาอาระ กลับมายังปัจจุบันกาอาระรีบจับซากุระด้วยกรงเล็บที่ทำจากทรายแล้วบีบเธอช้าๆ เขาถอดแขนที่จับซากุระออกและสร้างมันขึ้นมาใหม่ และแปลงร่างต่อไปเป็นชูคาคุ ตอนนี้ไม่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์แล้ว กาอาระก็ตั้งใจที่จะฆ่านารูโตะเช่นกัน ในขณะเดียวกันก็บอกนารูโตะว่าเขาต้องต่อสู้เพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อเพื่อนๆด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยซาสึเกะและซากุระด้วยทั้งหมดที่มี นารูโตะพยายามอัญเชิญกามาบุนตะออกมา แต่สุดท้ายก็เรียกกามาคิจิออกมาแทน กบตัวเล็กที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ จากนั้นการะก็ปล่อยชูริเคนซ้ายใส่ นารูโตะช่วยกามาคิจิได้ในขณะที่ดาวกระจายโจมตี นารูโตะตระหนักว่าการะโดดเดี่ยวเหมือนอย่างที่เขาเคยเป็นก่อนที่จะพบกับซาสึเกะ ซากุระ คาคาชิ และอิรุกะและสงสัยว่าเขาจะลงเอยเหมือนกาอาระไหม หากไม่ได้พบพวกนั้น เมื่อนึกย้อนกลับไปว่าการพบเพื่อนๆทำให้เขามีความสุขและช่วยเขาพ้นจากความมืด นารูโตะตัดสินใจช่วยเพื่อนจากกาอาระ แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม และตอนนี้ก็จบลง